ในหนังสือปฐมธรรมมีอยู่บทหนึ่งบอกว่าการได้อรหัตผล หรือการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นจะต้องมีลำดับขั้นและมีถึง12ขั้นตอนจากคนที่ไม่รู้เลยจนได้อรหัตผล จริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนั้นไหม มันมีทางลัด สั้น ตรง อื่นๆเพื่อให้ได้อรหันต์ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสกับมาลุงกยบุตรที่ชราภาพและใกล้เสียชีวิตในเรื่องสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน ทำแค่นั้นแล้วบรรลุธรรมเลยได้ไหม ก่อนอื่นมารู้จัก12ขั้นตอนนั้นก่อนว่าจะบรรลุธรรมได้อรหันต์ต้องทำอะไรบ้าง 1. ศรัทธา พอมีศรัทธาเกิดแล้ว 2. เข้าไปหา พอเข้าไปหาแล้ว 3. เข้าไปนั่งใกล้ พอเข้าไปนั่งใกล้แล้ว 4. เงี่ยโสตลง พอเงี่ยโสตลงแล้ว 5. ฟังธรรม พอฟังธรรมแล้ว 6. จำไว้ซึ่งธรรมนั้น พอจำไว้ซึ่งธรรมแล้ว 7. ใคร่ครวญเนื้อหาแห่งธรรมทั้งหลายที่จำไว้แล้ว 8. เพ่งพิสูจน์ คือสิ่งที่เราฟังมาจริงตามนั้นไหม เราก็มาตรวจสอบ เช่น พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสายปฏิจจสมุปบาทว่าผัสสะเกิด เวทนา ตัณหา อุปทาน มันเกิด จริงตามนั้นไหม เมื่อเรามีผัสสะกระทบ เช่น เมื่อตากระทบกับรูป หูกระทบกับเสียงแล้ว เราจะเกิดความพอใจ ไม่พอใจก่อน พอเกิดความพอใจแล้ว ก็เกิดความอยากตามมา ซึ่งธรรมชาติมันจะไหลไปตามเหตุปัจจัยเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้หรือไม่อย่างไร 9. เกิดฉันทะ ความพอใจในธรรมย่อมเกิดขึ้นแล้ว พอพอใจแล้ว 10. มีอุตสาหะ พยายามที่จะเดินตามพระศาสดา พอมีอุตสาหะแล้ว 11. ย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม คือมีความพอดีในการเจริญภาวนา ไม่เคร่งครัด เหมือนจับนก ก็จับแบบพอดี ไม่แน่นไป หลวมไป พอมีความสมดุลแห่งธรรมแล้ว 12. ย่อมตั้งตนไว้ในธรรมนั้น คือย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งบรมสัจด้วยนามกาย ย่อมเห็นแจ้งแทงตลอดซึ่งบรมสัจนั้นด้วยปัญญา แล้วบรมสัจคืออะไร บรมสัจก็คือสัจจะที่สูงที่สุดคืออริยสัจ 4 การเห็นการเกิด ดับ คือหนทางนั่นเอง แล้วมาลุงกายบุตรที่ชราภาพและใกล้เสียชีวิต ทำครบหมดไหม หรือใช้แค่วิธีลัด สั้น ตรง ในเรื่องสักแต่ว่ารู้ ถ้าพิจารณาแล้ว มาลุงกายบุตรนั้นมาฟังพระพุทธเจ้า ก็เพราะเขาศรัทธา เวลาฟังพระพุทธเจ้า ก็ต้องมีการเข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม ขั้นตอนนั้นมันผ่านมาโดยอัตโนมัติ ผ่านเร็วมาก จนเราไม่รู้ตัว พอฟังธรรม มาลุงกายบุตร ก็เอาไปใคร่ครวญ พิจารณาเนื้อธรรมที่ทรงจำไว้ แล้วธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ฉันทะหรือความพอใจย่อมเกิด ผู้มีฉันทะแล้วย่อมมีอุตสาหะ ย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม คือหาความพอดีในการปฏิบัติ ขั้นตอนเหล่านี้มันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ถ้าเราลองจับแยกดีๆ เราก็จะได้เห็นขั้นตอนมันแทรกอยู่ในนั้น เท่ากับว่าจริงๆแล้ว แม้แต่กระทั่งขั้นตอนที่พระพุทธองค์ตรัสกับมาลุงกายบุตร ซึ่งชรามากแล้วใกล้จะเสียชีวิต อาจฟังดูสั้น แต่ครบถ้วนกระบวนความตามที่พระองค์ตรัสแล้ว สุดท้ายของการเห็นความจริงตามอริยสัจ คืออรหัตผล หมายถึงการเข้าถึงความไม่ตาย ความไม่ตายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร่างกายนี้จะอยู่ยงคงกระพันเหมือนแวมไพร์ในหนังแต่อย่างใด แต่หมายถึงความเกี่ยวเนื่องกันของเหตุและผลว่า เมื่อมีสิ่งสิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น หรือที่เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นหัวใจของวงจรการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าความไม่รู้ในอริยสัจนั้นไม่มี ชาติหรือการเกิดของจิตก็ไม่มี การเสื่อมหรือการชราและการตายหรือมรณะก็ไม่มีเช่นกัน